ทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้ล่ะคะ
ใครกันที่มันทำเจ้าได้ถึงขนาดนี้ ไอ้เจ้านกเวนนั่น
กวินนั่นเหรอ
กวินน่ะเหรอ ไม่มีทาง คนขี้ขลาดตาขาวอย่างมันไม่มีทางทำอะไรเจ้าได้ถึงขนาดนี้หรอก <coughs> มันต้องวางยาเอลล่าแน่ๆ ไม่อย่างนั้น เอลล่าคงไม่ทำร้ายข้าได้ถึงขนาดนี้
นั่นไง เหมือนที่ข้าคิดไว้เปียบเลย ที่แท้เจ้ากวินนั่นก็ต้องการเอลล่านี่เอง เลยได้ วางแผนกับผู้หญิงคนนั้นไว้
แล้วเราจะเอาไงต่อ ตอนนี้เจ้าดูไม่ไหวแล้วนะ ข้าต้องรีบช่วยเอลล่า ยังไงข้าก็ต้องฆ่าเจ้า แต่เจ้าไม่ไหวแล้วนะ ยังไงเราต้องกลับไปตั้งหลักก่อน แล้วค่อยคิดอีกที ว่าเราจะช่วยนางยังไง
เรากลับกันก่อนนะโจเซฟ
พวกมันกลับกันไปหมดแล้วเหรอ คราวนี้ก็จะไม่มีใครมาขวางเจ้ากับนางอีก ตามสบายเลยนะคุณกวิน ตามที่เจ้าต้องการเลย <laughs> ยังไงก็ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ทำให้แผนการของข้าสำเร็จลุล่วงสักที <laughs> นี่ริน นี่มันก็นานแล้วนะ เมื่อไหร่นายท่านกับนายหญิงจะกลับมาสักที
ไม่รู้สิ ตอนนี้ทั้งคู่ไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ
เมื่อคืนยิ่งฝันไม่ค่อยดีด้วยสิ อะไร โห ท่านโจเซฟเป็นถึงลูกชายของท่านหลอดเชียวนะ ไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
เรน เรน
ฮะ
นายท่าน ข้าได้เอาเลือดสำรองให้นายท่านดื่มแล้วเพคะ อีกเดี๋ยวคงจะดีขึ้น
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนายหญิงถึงไม่กลับมาด้วยล่ะครับ
นั่นสิคะ หากมีเรื่องอะไรก็ขอให้บอกพวกเราด้วยนะคะ นั่งก่อนสิ
ฮะ ไม่กล้าขอรับ
พวกเราเป็นแค่บ่าวรับใช้ แถมยังเป็นแวมไพร์ที่ต่ำต้อย คงไม่เหมาะถ้าจะให้พวกเราไปนั่งเทียบชั้นกับพวกท่าน เอาน่า ถ้าพวกเจ้าไม่นั่งข้าจะเล่ายังไงล่ะ
จริงเหรอขอรับ เจ้านกนั่นเจ้าเล่ห์นะ ถึงได้ทำกับท่านโจเซฟแบบนี้ได้ แถมยังใช้ท่านเอลล่าเป็นเครื่องมืออีก ข้าและอยากจะฉีกมันให้เป็นชิ้นๆซะตอนนี้เลย
เรน ใจเย็นก่อนสิ ถ้าหากมีสิ่งใดให้พวกเราช่วย ก็ขอให้สั่งมาได้เลย เราจะทำทุกทางเพื่อให้นายหญิงกลับมา
ข้าว่าต้องรอให้โจเซฟตื่นก่อน
เราจะต้องพานางกลับมาให้ได้
ฮะ อะไรเนี่ย เอลล่า เอลล่าเหรอ ทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แล้ว ไม่นะ ไม่นะ เอลล่าอย่าแต่งกับมันนะ ห้ามแต่งกับมัน ฮะ
โจเซฟ
เจ้าเองเหรอ
ฝันร้ายเหรอ
แล้วเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ข้าก็มันนอนเฝ้าเจ้ากับอีธานไง ก็เมื่อกี้จู่ๆเจ้าก็แหกปากขึ้นมา ข้าก็ตกใจนะสิ คนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงนะ แต่ก็ยังมาทำหน้าบึ้งตึงใส่อีกอะข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกนะ ไม่ต้องกลัวไปหรอก <laughs> สองอาทิตย์ต่อมา
อืม ร่างกายดีขึ้นมากแล้วล่ะครับ อีกไม่นานก็จะใช้เวทได้อย่างปกติ ขอบคุณท่านหมอหลวงมาก ข้ารบกวนท่านตลอดเลย มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงหรอก เอิมท่านหมอหลวงครับ คือว่าพวกข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาท่านเรื่องของท่านเอลล่า
หากเป็น
ท่านโจเซฟโทรมาบอกข้าแล้วล่ะครับ เอ๊ะ
เฮ้ย ทำอะไรไม่เคยบอกกันเลยจริงๆ ท่านหมอหลวงคะ ท่านรู้หรือยัง ว่าที่เอลล่าเป็นอยู่ตอนนี้ เกิดจากอะไร
น่าจะเกิดจากยาเสน่ห์นะ
ยาเสน่ห์เหรอ
ถูกต้องครับ ยาเสน่ห์ตัวนี้ หากใครโดนไปแล้วแล้วก็ ต้องทำตามคำสั่งของผู้ที่ทำใส่ แต่ของพวกนี้มันไม่ยืนยาวหรอกครับ เมื่อมนต์เริ่มคลาย สติของผู้ที่โดนกระทำก็จะเริ่มกลับมา เป็นแบบนี้ คนที่ทำใส่ก็ต้องเติมอยู่ตลอดเวลายังไงล่ะครับ และถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อ มนต์ดำเหล่านั้นอาจจะกลืนกินวิญญาณของท่านเอลล่าได้ ยังไงก็ต้องรีบแก้ให้เร็วที่สุด แล้วข้าพอจะทำอะไรได้บ้าง สำหรับเรื่องนี้นั้น ยังไงท่านก็ต้องเป็นคนจัดการ ท่านได้เป็นคนคลายมนต์ด้วยตัวของท่านเอง ท่านโจเซฟ
วันนี้พวกเราทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า เพื่อเป็นสักขีพยานให้กับทั้งคู่ เอลล่า เจ้ายินยอมที่จะ
เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้นะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ <laughs> อะไรกัน เจ้าแต่งงานทั้งทีนะเพื่อนรัก แต่เจ้าไม่คิดที่จะชวนข้าเลยหรือยังไง หรือว่างานแต่งนี้มันปลอมกัน ข้าไม่รู้จักเจ้า เจ้ารีบออกไปซะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่รู้สิ ไม่รู้จะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเฮ้มันเกิดอะไรเนี่ยสีท้องฟ้าสิดู
แย่แล้วสิ ช่างตรงจังหวะซะจริง ข้าจะไม่ให้มันเป็นแบบนี้ เฮ้ย วางนางลงซะ เจ้าไม่มีสิทธิ์อะไรกับนางอีกต่อไปแล้วจบกัน แผนที่ข้าวางไว้ทั้งหมด จบหมดแล้ว อืม เป็นงานแต่งปลอมจริงๆด้วยสินะ
มากันแล้ว จะให้ทำยังไงต่อไป
ฝากพวกเจ้าคุ้มกันข้าด้วย ข้าจะฟื้นสตินางให้เร็วที่สุด เอลล่าเจ้าได้ยินข้าไหม
ขอเลือดจักรพรรดิ ขอวิญญาณของข้า ช่วยคุ้มครองข้าเถิด
เอลล่าเจ้ารีบฟื้นสิ เจ้าได้ยินหรือเปล่า ได้ยินเสียงข้าหรือเปล่า ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ช่วยฟื้นขึ้นมาเถอะนะ เราจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำหรอก
เงียบปากซะ นี่มันอะไรอ่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆนะ
มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าซะหน่อยนี่
ทั้งหมดมันเป็นเพราะฉันเอง นายไม่ควรจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ นายไม่ควรได้รับบาปแทนฉันด้วยซ้ำ ทั้งหมดเป็นเพราะฉันเองโจเซฟ
เจ้าหยุดร้องได้แล้วนะ ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่เป็นอะไร อีกอย่าง เจ้ากำลังจะแต่งงานกับข้าไม่ใช่เหรอ
ฉันขอโทษนะ
เจ้าแพ้แล้วล่ะกวิน ยอมรับความจริงได้สักทีนะ ทั้งหมดนี่มันเพียงมายาของเจ้าทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรเป็นจริงทั้งนั้น ไม่ ข้าไม่เคยแพ้ และข้าจะไม่ยอมก้มหัวกับแวมไพร์บ้านั่นด้วย เจ้าแวมไพร์ที่เจ้าว่าคือท่านโจเซฟน่ะเหรอ ไปแย่งภรรยาเข้ามาแล้วยังจะอวดดีอีกนะ ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆนะกวิน ยังซื่อเหมือนเดิม และเจ้าเล่ห์เหมือนเดิมด้วย เจ้าเลิกหลอกตัวเองได้แล้วนะ ของที่มันไม่ใช่ของตนน่ะ อย่าไปยุ่งดีกว่า ตอนนี้เจ้ายังกลับใจทัน หวังว่าเจ้าจะให้ความร่วมมือนะ ข้าไม่ยอมหรอก เวรแล้วไง ไงมันเป็นแบบนี้ได้ล่ะเนี่ยข้ายังไม่เคยเจอผู้ร้ายคนไหนถึงขนาดนี้มาก่อนเลย ยังไงต้องไปบอกเจ้าพวกนั้นก่อน ไม่งั้นไม่ทันการแน่ ไอ้กวินมันคลุ้มคลั่งไปแล้ว เราต้องรีบจัดการมันทิ้งซะไม่อย่างนั้นมันจะสายเกินไปท่านว่าอย่างไร แล้วจะให้ข้าทำอย่างไรล่ะ
ฉันทำเอง
ฮะ เจ้าพูดอะไรออกมานะ
ให้ฉันได้ช่วยนายบ้างนะ ซึกิโกะ ช่วยพยุงเขาที ฉันจะเป็นคนจัดการเขาเอง ยังไงก็ขอให้พวกนาย ช่วยคุ้มกันฉันด้วยแล้วกัน
ผู้หญิงคนนี้ไม่เลวเลยจริงๆฮ่าเสียดายมีสามีซะแล้ว เจ้าแน่ใจเหรอเอลล่า
ฉันแน่ใจ กวิน ฉันมีข้อเสนอ เงียบปากซะ ฉันมีข้อเสนอให้กับนาย
ข้อเสนอ แล้วมันคืออะไรนะ
นายต้องมาดวลกับฉัน ถ้านายชนะ ฉันจะไปกับนาย แต่ถ้าแพ้ นายต้องตายซะ เจ้าแพ้ แล้ว
ต้องขอบคุณคุณผู้หญิงมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์จับโจรตัวนี้ได้ พวกเราตามจับมาตั้งนานแต่สู้ท่านไม่ได้เลยจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงฝากจัดการเขาด้วยนะคะ อย่าให้เขาได้ทำแบบนี้กับใครอีก จบแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ขอบคุณทุกคนที่รักและชอบเรื่องนี้ ขอจบเรื่องความลับของเจ้าสาวแวมไพร์ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความรู้สึกที่ได้ดูเรื่องนี้ให้เอิญอ่านหน่อยนะคะ